หวานเซ็กซี่ไปอีกขั้นกับ Tonka Bean และ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ InScents Channel นะครับสำหรับวันนี้จะมารีวิวน้ำหอมจากค่าย Thierry Mugler นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็น 2 ตัวนะครับที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงนะไปในด้านดีในเมืองนอกนะครับ แล้วก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างหายากด้วยนะครับสำหรับ 2 กลิ่นนี้นะครับ ราคาก็อาจจะสูงกว่าปกตินิดนึง แต่ก็ประมาณ 3,000 กว่าๆเนาะก็จะไม่ได้แบบว่าราคาโดดเด้งไป 4-5,000 อะไรอย่างนี้นะ ถือเป็นน้ำหอมที่เป็นไม่รู้เรียกว่าเป็น niche brand หรือเป็น designer brand ดีนะ คือเขาเป็นน้ำหอมที่เป็น designer brand นะ แต่ว่ามันจะมีความเป็น niche เหมือนกันสำหรับแบรนด์ Thierry Mugler นะครับ แล้วก็ขอเตือนไว้เลยว่าไม่ค่อยเหมาะกับมือใหม่สักเท่าไหร่ เนื่องจากคนที่เพิ่งเริ่มใช้น้ำหอมเนี่ย เวลามาใช้กลิ่นนี้อาจจะรู้สึกแปลกๆนิดนึงนะครับสำหรับกลิ่นของ Thierry Mugler นะครับ ไม่แนะนำให้blind buy สักกลิ่นเลยนะครับ เนื่องจากว่ามีเอกลักษณ์ที่ค่อนข้างจะต้องระวังในการใช้เล็กน้อย แต่สำหรับคนที่ชอบแบรนด์นี้ใช้อยู่เป็นประจำแล้วนะ อาจจะลองblind buy ได้นะครับว่ากลิ่นไม่ค่อยหนีกันมากเนาะสำหรับวันนี้นะครับนำมาฝาก 2 กลิ่นนั่นก็คือ Pure Tongka และ Pure Coffee ครับ เรามาเริ่มที่ Pure Tongka ก่อนเลยครับ Pure Tongka และ Pure Coffee เนี่ยเขาจะมี Perfumer คนเดียวกันครับ คือคุณ Jacques Huclier นะครับ แล้วก็จะมีคอนเซปต์เหมือนกันเลย คือเป็น Amber Fougere for Men นะครับ Pure Tongka จะออกวางจำหน่ายครั้งแรกในปี 2016 นะครับ ในรูปแบบของ Eau de Toilette นะครับ จริงๆแล้วเป็น Eau de Toilette หมดเลยนะครับ ทั้งA*Men ทุกรุ่นเลยนะครับ เป็น Eau de Toilette หมดเลยเนาะ Top Note ของเขาเนี่ยจะมีมิ้นท์นะครับ แล้วก็ Middle Note จะเป็นลาเวนเดอร์ครับ Base Note นะครับจะเป็น Coffee นะครับ Tonka Bean cacao หรือว่าผลโกโก้นะครับวานิลา licorice หรือว่าชะเอมเทศนะครับ แล้วก็ patchouli ครับ กลิ่นนะครับเปิดออกมาจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่ผมค่อนข้างจินตนาการว่าจะเป็น tonka bean ที่มีความเหล้าๆนิดนึง แล้วก็จะมีความแบบ ดูเป็นช็อกโกแลตเนอะแต่ประเด็นคือ พอเปิดออกมาปุ๊บผมรู้สึกถึง ลูกอม licorice อะครับลูกอม Ricola คือมันจะเป็นกลิ่นของชะเอมเทศค่อนข้างชัดเจน แล้วก็ เป็นกลิ่นที่มีความแบบเป็นอะไรอะ เป็นกลิ่นเขียวๆเบาๆอะครับแล้วมีกลิ่นลาเวนเดอร์นะครับแล้วก็จะมีกลิ่นที่จะเป็นเย็นๆเหมือนมิ้นท์แล้วก็กลิ่นเย็นเหมือน patchouli คือจะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะมีความเย็นสดชื่นแบบสมุนไพรเนาะในตอนเปิดค่อนข้างชัดเจนนะครับแล้วก็จะมีกลิ่นที่หวานแหลมๆแวบๆเหมือนลูกอม Ricola นิดหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีกลิ่นที่ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่คือกลิ่นชะเอมเทศอะค่อนข้างชัดเจนนะครับเป็นกลิ่นที่เป็นแนวสมุนไพรออกแนวซ่าๆคล้ายๆ clary sage เหมือนกันนะกลิ่นนี้นะครับจะเป็นอะไรที่แบบดูเป็นสมุนไพรนิดหน่อย แล้วก็เรื่องของ DNA ของ Thierry Mugler มีค่อนข้างชัดเจนครับคือเหมือนกันมากๆ เหมือนกับตัว EDT เลยนะครับคือเป็น DNA ที่แบบเป็นกลิ่นเย็นๆซ่าๆนะครับเป็นกลิ่นคล้ายๆกับเฟิร์นนะครับซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่าผมก็ชอบเหมือนกันนะในกลิ่นเปิดประมาณนี้นะครับแต่พอกลิ่น stable ไปแล้วนะครับกลิ่นจะเป็นคล้ายๆกับช็อกโกแลตที่มีความหวาน นวลๆนะครับมีเป็นวานิลาที่ค่อนข้างจะ ชัดเจนแล้วก็ค่อนข้าง deep นะครับกลิ่นนี้ค่อนข้างดูมีความ deep มีความเซ็กซี่มีความน่าค้นหามีความแบบ mysterious นิดหนึ่งสำหรับตัวกลิ่นนะครับแล้วก็จะมีอีกกลิ่นหนึ่งที่แบบว่าโชยๆออกมาแล้วผมให้ความรู้สึกเหมือนกับเป็นกลิ่นที่สดชื่นนะแต่มันดูเป็นอะไรที่ดู mature ดูผู้ใหญ่มากๆนั่นก็คือกลิ่น Licorice นะครับคือเป็นกลิ่นที่ดูคล้ายๆกับกลิ่นของยาหอม 5JD อะไรประมาณนี้คือไม่รู้ว่าใครเคยกินไหมยาหอมที่แบบคุณยายคุณพ่อคุณแม่จะต้องละลายน้ำแล้วก็เอาแบบว่าให้เรากินตอนที่เราจะเป็นลมวิงเวียนศีรษะหรือไม่ก็หน้ามืดอะไรประมาณนี้คือยาหอมแบบนั้นนะครับจะมีกลิ่นแบบนี้ ตลอดเวลาเลยนะซึ่งผมรู้สึกว่ามันก็จริงๆแล้วมันก็สดชื่นนะแต่มันอยู่บนตัวแล้วมันดู มีความ aging นิดนึงอะความรู้สึกผมนะคือถ้าเป็นเมืองนอกผมว่าเขาอาจจะไม่ค่อยรู้สึกอะไรมากมายกับเรื่องนี้นะคือเพราะว่าบ้านเขาเนี่ยเขาใช้ยาดมเป็นพวกมิ้นท์พวกอะไรไงคือเขาไม่ได้แบบว่ามีเป็นยาหอมเหมือนบ้านเราอะคือถ้าเกิดเป็นบ้านเราเนี่ยมาดมปุ๊บเนี่ยมันจะยาหอมมากๆนะครับแล้วก็กลิ่นยาหอมมันจะบอกว่ามันมีเยอะมากนะครับยิ่งออกแดดร้อนๆนี่กลิ่นแรงมากๆนะ ตรงนี้นะครับแต่ว่าเมืองนอกก็อาจจะรู้สึกดีนะเหมือนกลิ่นชะเอมเทศอะคือเขาก็บ้ากลิ่นนี้เหมือนกันนะอย่าง อะไรอะ อย่างในประวัติศาสตร์อย่างเงี้ยนะครับในราชวงศ์ฝรั่งเศสเนี่ยก็จะมีกษัตริย์อยู่พระองค์หนึ่งจำไม่ได้ว่าเป็นนโปเลียนหรือเปล่าที่ชอบ licorice มากขนาดที่แบบว่าต้องพกลูกอมชะเอมเทศอะไปละลายน้ำดื่มหรือละลายชาดื่มอะไรประมาณเนี้ยคือเขาก็จะชอบกลิ่นประมาณนี้นะก็อาจจะเป็นไปได้ว่าวัฒนธรรมเขาเนี่ยเป็นอะไรที่เขาชอบกลิ่นแบบนี้นะครับแต่ว่าในความรู้สึกผมเนี่ยผมรู้สึกว่าโอเคกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่มีความแบบ blend ได้ค่อนข้างดีมีความซับซ้อนมีความสดชื่นมีความเซ็กซี่ในตัวกลิ่นนะครับแต่ว่าตัวกลิ่นที่เป็นยาหอมเนี่ยผมรู้สึกแปลกๆกับมันนิดหนึ่งนะครับก็เลยมีความรู้สึกว่า กลิ่นนี้นะครับก็เลยให้คะแนนอยู่ที่ 7.5 คะแนนครับคือเป็นกลิ่นที่ดีแหละดีนะครับมีเอกลักษณ์ของ Thierry Mugler แล้วก็มี DNA ครบถ้วนนะครับแต่ว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าไปในทางยาหอมซึ่งมีความรู้สึกส่วนตัวรู้สึกว่าไม่อยากใช้สักเท่าไหร่นะ แล้วก็กลิ่นนะครับท้ายๆนะครับประมาณ 3-4 ชั่วโมงผ่านไปแล้วเนี่ยจะค่อนข้างเป็นสมุนไพรชัดเจนขึ้นแล้วก็ tonka bean จะค่อนข้างชัดเจนขึ้นและเป็น tonka bean ที่มีความ deep มีความ smooth มีความเป็นอะไรที่ดูลึกลับนะครับนิดหนึ่งนะกลิ่นนี้มีความเซ็กซี่เหมือนกันนะครับแต่ก็นั่นแหละมันให้ความรู้สึกที่ดูเป็นผู้ใหญ่ด้วยถ้าเกิดมาใช้ในประเทศไทยนะครับ การกระจายตัวค่อนข้างดีครับก็คือว่าการกระจายตัวของตัว Mugler เนี่ยดีอยู่แล้วนะทุกตัวก็คือเป็นการกระจายตัวที่แบบต่อเนื่องทั้งวันนะครับการติดทนนานก็ทั้งวันเหมือนกันสำหรับกลิ่นนี้นะครับ ก็ให้ performance อยู่ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับชัดๆแล้วก็ติดผิวไปประมาณเกิน 8 ชั่วโมงนะครับเป็นกลิ่นผิวที่ค่อนข้างสดชื่นครับเป็นกลิ่นคล้ายๆกับกลิ่นของไม้ๆเป็นกาแฟเบาๆแล้วก็จะมีกลิ่นไอ licorice เนี่ยไอกลิ่นที่เป็นชะเอมเทศนะครับคล้ายๆกับยาหอมอ่ะเบาๆนะครับบนผิวเนาะแล้วก็กลิ่นที่นวลๆคล้ายๆวานิลาหวานๆแวบๆบนผิวบ้างเล็กน้อยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ผมว่าถ้าเกิดจะใช้นี่ก็ลองใช้แบบว่า ไม่กี่สเปรย์นะประมาณ2สเปรย์ก็น่าจะพอนะครับมากกว่านี้อาจจะเหมือนกับเราละลายยาหอมดื่มอยู่นะ ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่ากลิ่นนี้เนี่ยมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งคือถ้าเกิดว่าคุณใช้ในหน้าหนาวมันน่าจะโอเคขึ้นเนื่องจากว่ากลิ่นลักษณะคล้ายแบบยาหอมกลิ่นชะเอมเทศอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาที่อยู่ในหน้าหนาวอาจจะทำให้รู้สึกอบอุ่นรู้สึกเหมือนเป็นอะไรที่ ดูมีความอบอุ่นมีความแน่นขึ้นเนาะมีความแบบเซ็กซี่แบบดู calm down อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็อาจจะทำให้รู้สึกดีขึ้นได้นะครับถ้าใช้ในอากาศหนาวๆก็ไม่แนะนำให้ใช้ในหน้าร้อนมากนักสำหรับตัว Pure Tonka นะครับกลิ่นถัดมานะครับ Pure Coffee นะครับสังเกตว่า Mugler จะทำกลิ่นที่มี Coffee ค่อนข้างหลายกลิ่นเหมือนกันนะกลิ่นนี้นะครับก็เป็นผลงานการปรุงกลิ่นของคุณชักฮูคลีเอเหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะมีกลิ่นเป็นแนว Amber Fougère เหมือนกันนะครับลักษณะของกลิ่นเนี่ยไม่มีการแยกโน้ตนะครับโน้ตจะเป็น Coffee นะครับ Patchouli นะครับ Musk นะครับแล้วก็ Vetiver และ Cedar ครับ ก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นโทนไม้ๆแล้วก็กาแฟนะกลิ่นตัวนี้เนี่ย Pure Coffee จะบอกว่าตอนเปิดนะ ผมรู้สึกว่า ตัวกลิ่น Pure Coffee เปิดปุ๊บเนี่ย ผมรู้สึกว่าเหมือน Mugler ตัวแรกเลยเหมือนตัว EDT เลยเหมือนมากๆครับคือเป็นอะไรที่แบบว่าแทบจะเรียกว่าเป็นกลิ่นเดียวกันเลยแต่มีความเข้มมากขึ้น นะครับนิดหนึ่งนะแล้วตามมาด้วยกลิ่นที่ค่อนข้างจะเป็นกาแฟแต่ว่าเป็นกาแฟที่ออกครีมนิดนึงแต่ไม่ครีมเท่า Ultimate แล้วก็จะเป็นกาแฟที่มีความขมแต่ว่าไม่ขมเท่ากับตัว EDT คือจะเป็นลักษณะเหมือนเอสเปรสโซ่แบบ Thailand Only อ่ะคือเป็นเอสเปรสโซ่ที่มีการใส่นมลงไปนะครับมันเลยทำให้รู้สึกว่าเป็นกลิ่นกาแฟที่มีความเข้มข้นแต่มีความครีมครีมนิดหนึ่งด้วยนะครับทำให้รู้สึกว่าโอเคกลิ่นนี้ คือเป็นกาแฟเข้มข้นที่มีความครีมครีมแล้วก็ ลักษณะของกลิ่นเนี่ยผมว่ามันจะไปในทางที่แบบ earthy earthy นะและเป็นอะไรที่แบบว่าถ้าเกิดว่าคนที่ชอบกลิ่นกาแฟนะครับค่อนข้างชัดๆเนี่ยแต่ว่าไม่ได้อยากให้กลิ่นแบบเป็นกาแฟกาแฟอะไรมากมายนักแล้วก็ไม่ได้เหมือนขนมหวานในตัวนี้เป็นอะไรที่โอเคครับคือเป็นกลิ่นที่ไม่ได้ออกเป็นขนมหวานไม่ได้ออกเป็นอะไรที่ดูเป็นน้ำหอมแนวโกมองแต่ว่าเป็นอะไรที่ เป็นกาแฟที่มีความผ่อนคลายเหมือนเราจิบกาแฟอยู่บนดอยเหมือนกับตัว EDT เลยแต่ว่ามีความเข้มข้นของกาแฟที่ดูเป็นเนื้อเป็นหนังมากขึ้นนะคือดูเป็นกาแฟที่แบบดูเป็นกาแฟมากขึ้นนะครับแล้วก็จะกลิ่นเนี่ยจะมีความแบบอุ่นๆนวลๆนิดนึงมีความ amberic นะครับมีความอมหวานเบาๆแล้วก็กลิ่นเนี่ยเป็นอะไรที่ผมว่าผมชอบนะพอๆกับ EDT เลยกลิ่นนี้นะครับให้คะแนนอยู่ที่8คะแนนครับเป็นอะไรที่ชอบมากๆเลยแล้วก็ตัวกลิ่นนะครับเป็นอะไรที่แบบว่ากลมๆนะครับ well blend ดีมากๆกลิ่นนี้คือถ้าเทียบกับตัวกลิ่นของ Pure Tonka ใน Pure Tonka บางทีมันจะมีความแหลมๆของ liquorice อะไรเงี้ยมันก็จะออกเป็นชะเอมเทศอะไรที่แบบค่อนข้างเหมือนยาหอมแต่ว่ากลิ่นเนี้ยมันจะไม่มีความฝาดอะไรมากมายกลิ่นที่เป็น fougère เนี่ยมันก็จะไม่ fern ขนาดว่าจะเขียวฝาดอะไรเลยนะครับคือจะเป็นลักษณะของ fougère ที่ออกแนวแบบว่านวลๆอ่ะ ดมง่ายๆนะครับดมง่ายขึ้นกลิ่นนี้นี่เป็นอะไรที่ค่อนข้าง versatile ด้วยแล้วก็สามารถใช้แบบไปทำงานก็ได้นะอันนี้นะผมว่านะ ไปทำงานก็น่าจะโอเคนะแล้วก็ อากาศร้อนอากาศหนาวผมว่าใช้งานได้โอเค นะครับกลิ่นนี้คือเป็นกลิ่นที่ไม่ได้แบบว่าใช้ในหน้าร้อนแล้วจะแบบว่ากระจายตัวออกมามีกลิ่นประหลาดแล้วก็ใช้ในหน้าหนาวเนี่ยก็ให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างดีการกระจายตัวก็ดีครับ 3-4 ชั่วโมงคือกระจายตัวได้แบบฟุ้งมากๆนะครับแล้วก็ กลิ่นติดผิวเนี่ยคือทั้งวันนะครับยันอาบน้ำยันกลางค่ำกลางคืนนะครับได้กลิ่นตลอดเวลาเลยนะครับแล้วก็เป็น skin scent ที่ค่อนข้างจะหอมด้วยเป็น skin scent ที่ออกแนวเป็นกลิ่นกาแฟที่มีความเข้มๆอ่ะคือมีความรู้สึกว่ามันเป็นกาแฟนะครับแล้วก็ให้ความรู้สึกดีมากๆสำหรับกลิ่นนี้คืออาจจะเป็นอีกกลิ่นหนึ่งนะครับที่อาจจะเก็บก็ได้นะคือเป็นอะไรที่ค่อนข้างชอบเหมือนกันสำหรับ Pure Coffee นะครับ แต่ก็จะหายากหน่อยนะฮะสำหรับกลิ่นนี้เนาะเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ Pure Tongka และ Pure Coffee ที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับใครเคยใช้ใครเคยลองนะครับคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้ใต้คลิปนี้ครับแล้วถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วอย่าลืมใครที่เข้ามาใหม่ในช่องนี้อย่าลืมกด Subscribe และสั่นกระดิ่งไว้ด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับหรือจะมีคลิปรายการใหม่ๆอะไรเข้ามาอีกก็ติดตามกันไว้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันบาย